สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านเกษตรไทย วันนี้ขอนำเสนอวิธีการทำสูตรดินปลูกสะระแหน่ครับ สำหรับสูตรดินสูตรนี้รับประกันว่าสะระแหน่ของท่านจะงอกงามแตกยอดสะพรั่ง ไม่ว่าท่านจะปลูกในถุงดำหรือว่าจะปลูกไว้ในกระถางก็ตาม ติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เริ่มต้นเราจะใช้แกลบเก่าหรือแกลบที่ผ่านการหมักแล้วประมาณสามส่วนต่อดินร่วนหนึ่งส่วนสำหรับดินร่วนหนึ่งส่วนนั้นให้ผสมมูลวัวกับดินร่วนเท่าๆกันนะครับ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้บัวรดน้ำมารดให้ชุ่ม จากนั้นก็ตักแกลบใส่ในภาชนะเพื่อเตรียมปลูก เราจะใช้ยอดของสะระแหน่มาทำการปลูกขยายพันธุ์ สำหรับยอดของสะระแหน่นั้นให้ใช้กรรไกรตัดออกมา ซึ่งวิธีการตัดยอดสะระแหน่ ควรให้มีความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เซน ให้ตัดบริเวณใต้ข้อของกิ่งพันธุ์ลงเล็กน้อย เพราะรากของสะระแหน่ มักจะงอกออกมาที่บริเวณของข้อกิ่งนั่นเอง เมื่อได้ยอดสะระแหน่ตามที่ต้องการแล้ว ก็ลงปลูกได้เลย จะใช้ไม้เล็กๆหรืออุปกรณ์ใดๆก็ได้ที่เหมาะสม ปักลงไปเพื่อนำร่องเสียก่อน การใช้อุปกรณ์ปักลงไปนำร่อง ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ยอดของสะระแหน่นั้นเกิดรอยช้ำ ซึ่งจะทำให้ยอดของสะระแหน่เกิดเน่าเสียได้ ขั้นตอนนี้จึงมีความจำเป็นอย่างมาก เมื่อปักยอดสะระแหน่ลงไปแล้ว ให้ใช้นิ้วชี้กดดินที่โคนกิ่งให้แน่นๆ เมื่อปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำบัวรดน้ำมารดน้ำให้ชุ่มอีกครั้ง จากนี้ก็ให้ทำการรดน้ำทุกวัน ในระหว่างนี้ให้นำกระถางปลูกสะระแหน่นั้นมารับแสงแดดในช่วงเช้าเท่านั้น พยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดตอนกลางวันที่ร้อนจัด และเมื่อเวลาผ่านไป สองสาม อาทิตย์ ต้นสะระแหน่ก็จะแตกยอดออกมาอย่างมากมาย ซึ่งการดูแลรักษาควรให้ปุ๋ย สองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง ซึ่งจะเป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเม็ดก็แล้วแต่ความสะดวกของท่าน ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเกษตรไทยด้วยนะครับในช่องของพ่อบ้านเกษตรไทยยังมีคลิปที่ดีมีประโยชน์อีกมากมายหลายคลิปครับ และสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน หากท่านมีข้อสงสัยจะสอบถามมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ พ่อบ้านเกษตรไทยจะตอบทุกๆคำถามของท่านครับ สำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ